ดวงแสนเฮงเทวดาเมตตาสี่ราศีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เปิดทางให้รวย โชคลาภใหญ่พุ่งชน รอจับเงินแสน อันดับหนึ่งชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม ดวงธุรกิจการงานคึกคัก เติบโตและขยับขยาย ในเดือนนี้ ดวงของคุณเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มีดวงดาวสำคัญมาส่งผลทำให้ราศีกุมนั้น มีความคึกคักในด้านของการงานและการเงิน แต่มีเงื่อนไขคืออาจจะต้องยอมเหนื่อยหน่อย แต่ยิ่งงานเยอะเงินก็จะยิ่งเยอะเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้ดวงการเงินกลับมามีพลัง อยู่ในตำแหน่งราชาโชค คุณจะไม่เหนื่อยฟรี มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต อันดับ 2 ชาวราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน ดวงการเงินคล่องตัว เปิดโชครับทรัพย์ เตรียมพบกับความสำเร็จ ต้องบอกก่อนว่า ราศีมีน ดวงเฮงและปังอย่างต่อเนื่อง ในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นจังหวะที่คุณจะมีเงินทองล้นมือ สามารถริเริ่มทำอะไรได้ดังใจนึก เพราะเป็นจังหวะที่ดีที่จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทอง คุณจะประสบความสำเร็จ ชีวิตราบรื่น และโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ 3. ชาวราศีเมษ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ดวงปังสุดในรอบปี ชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ แต่ต้องรอให้ผ่านพ้นในช่วงสัปดาห์นี้ไปก่อน ดวงดาวจะเปล่งประกาย เป็นช่วงที่ดวงดีและเกื้อหนุน ใครที่มีปัญหาอยู่ หลังจากกลางเดือนนี้ไป จะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และการเงินจะกลับมาสดใส ยิ้มได้อีกครั้ง 4. ชาวราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภนั้น ดวงการงานปังในเส้นทางใหม่ๆ เตรียมรับโชคจากแดนไกล เป็นปีที่เหมาะแก่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แถมราศีนี้จะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เหตุผลหลักมาจากดาวมฤตยู ซึ่งดาวดวงนี้จะมีโอกาสเป็นดาวแห่งการวิวัฒนาการ หรือการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นรวย ทรัพย์สินเงินทองจะเพิ่มมากขึ้น การค้าการขายดีเยี่ยม มีเงินหลักแสนถึงหลักล้านในบัญชี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ